ไม่ต้องไปถึงเหนือก็ทำขนมจีนน้ำเงี้ยว ทานที่บ้านได้ง่ายๆ แถมสูตรนี้ปรุงน้อย แต่อร่อยเหมือนเดิม ลดโซเดียมลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพมากๆครับ เริ่มต้นนะครับก่อนที่จะทำเมนูนี้นะครับผมก็จะเคี่ยวตัวกระดูกอ่อนไว้ก่อนแล้วเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราจะต้องย่างถั่วเน่าครับเราใช้เตาแก๊สย่างแบบนี้ได้เลยเขาก็จะมีกลิ่นที่หอมขึ้นครับเห็นไหมเนี่ยแบบนี้ใช้ได้ละเราจะหักแผ่นถั่วเน่าครับใส่ลงไปใช้เครื่องปั่นได้เลยจากนั้นครับใส่พริกแห้งลงไป ตามด้วยกระเทียมครับแล้วก็หอมแดงแล้วก็ปั่นให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะครับพอเข้ากันแล้วเนี่ยเราก็จะเติมรากผักชีลงไปครับ พริกแกงของเราก็ใช้ได้แล้วครับเราจะต้องมาผัดตัวเครื่องแกงก่อนครับ ใส่เครื่องแกงลงไปเลยครับผัดให้เครื่องแกงของเราเนี่ยสุกหอมดีก่อนครับจากนั้นเราจะใส่ตัวหมูบดลงไปเลยครับเราจะให้ตัวหมูเนี่ยผัดกับพริกแกงก่อนเดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดเนี้ยไปเทใส่ในตัวหม้อสต๊อกอีกทีหนึ่งขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะตักหมูที่เราผัดเนี่ยใส่ลงไปในหม้อสต๊อกครับ จากนั้นนะครับใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับ เราจะต้องใส่ดอกงิ้วดอกงิ้วเนี่ยผมเอาไปแช่น้ำจนนิ่มนะแล้วก็บีบล้างออกไปแล้วเคี่ยวให้จนเปื่อยนุ่มแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ แล้วตอนนี้นะครับมะเขือของเราก็เปื่อยนุ่มมากแล้วจากนั้นนะครับเราจะใส่เลือดหมูลงไปก่อนเลยปรุงรสอย่างแรกครับใส่น้ำตาลทรายลงไป และนี่เลยครับตัวช่วยความอร่อยขวดเดียวก็เข้มข้นครับน้ำปลาแท้ตราหอยนางรมไลท์สูตรลดโซเดียมผลิตจากปลา Anchovy แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านการหมักธรรมชาตินาน สิบแปด เดือนสูตรนี้ลดโซเดียมลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แถมไม่เติมโพแทสเซียมน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกด้วยคนที่รักสุขภาพทานแล้วตัวไม่บวมแน่นอนเพราะโซเดียมน้อยซึ่งผู้ที่เป็นโรคไตโรคหัวใจความดันก็ทานได้แบบ enjoy เลยครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวรสกลมกล่อมมากๆครับสูตรนี้ลดโซเดียมลงแต่ไม่ลดความอร่อยมีน้ำปลาแท้ตราหอยนางรมไลท์สูตรลดโซเดียมติดครัวไว้ปรุงอร่อย enjoy กับทุกเมนูสุดโปรดได้เลยครับหาซื้อได้แล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปหรือสั่งซื้อผ่าน Facebook Fanpage Shopee Lazada หรือ TikTok Shop ได้เลยครับ